สวัสดีค่ะ ป้อนนวลละอองดอนเสือค่ะ รับบทเป็นดวงค่ะตัวละครดวงนะคะก็เป็นคนพูดจาโผงผางค่ะเป็นแบบคิดอะไรก็พูดพูดอะไรก็คิดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของหวานด้วยค่ะ
ซีนไหนบ้างครับที่เรารู้สึกประทับใจหรือว่าเออกว่าจะผ่านโอเคกับมันอ่ะ
จริงๆซีนไหนที่รู้สึกว่าประทับใจส่วนมากจ้าจะเล่นกับพี่ลอยแล้วก็หวานค่ะมันจะมีซีนหนึ่งที่แบบว่ามันมันน่ารักมากๆด้วยความว่ามันเป็น character ของเราด้วยเราจริงๆเราก็เป็นคนแบบประมาณนี้เลย character แบบนี้เลยตามตัวละครเลยใครที่แบบติดตามหรือว่าซีรีส์เรื่องนี้ออกไปก็จะรู้ว่าเราเป็นตัวละครเราแบบแบบนี้เลยจริงๆก็คือซีนที่แบบอยู่ท่าน้ำแล้วเจออุ๊ยจริงๆเราไม่อยากจะพูดเลยมันอ่ะขอแบบนิดๆกันแล้วกันเนาะแบบซีนแก้ผ้าแต่ไม่ใช่เราแก้ผ้านะด้วยความว่ามันเป็นผู้ชายแก้ผ้าผ่านหน้าเราด้วยความแบบเราชอบเป็นคนทะเลนด้วยแล้วแบบ มันเห็นอะไรเงี้ยคือแบบมันสนุกมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือชอบซีนนี้มากๆโอ้ถ้าถามถึงผู้กำกับนะคะพี่หมูจริงๆร่วมงานกันมาแล้วสองสองสามเรื่องแล้วค่ะก็คุ้นชินกับแกจริงๆแกเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีมากๆใจดีมากๆค่ะรวมถึงแบบว่าถ้าตอนถ่ายทำนี่แกจะมีโมโห
เมาส์ถึงผู้กำกับหน่อย
<laughs> แกจะมีโมโหแบบวีดวาดวีดวาตามอารมณ์แกเลยค่ะแต่แต่จริงๆแกเป็นคนใจดีก็สนุกสนานค่ะกองถ่ายนี้เป็นเอ่อเป็นกองถ่ายที่สนุกสนานมากๆค่ะ
ฝาก เอฟ ซี หน่อย
ก็อยากจะฝาก พี่น้องทุกๆคนอ่ะพูดถึงพี่น้องประชาชนทุกๆคนเลยอ่ะแฟนคลับหรือว่าไม่ใช่แค่ของป้อนของทุกๆคนใน นักแสดงในเรื่องนี้นะคะก็อยากจะฝากติดตามซีรีส์ลอยแก้วของเราด้วยนะคะก็บอกเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆพีเด็ดมากๆด้วยความว่ามันนำเสนอในเรื่องของ ยุคก่อนๆแล้วมาเป็นความเกาลงเกาหลีนิดนึงด้วยความว่านักแสดงทุกๆวันนี้ก็คือมีความติดเกาหลีติด อะไรอะคิมิโนโตะอะไรเงี้ยมันเป็นอีกความอีกแบบน่ารักอีกแบบนึงค่ะก็อยากจะให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ